สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมารีวิวแปลงที่ดินคลอง 15 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงพรีเมียมนะครับ เป็นแปลงหลุดจองของลูกค้าเจ้าหนึ่งครับ ซึ่งเขาซื้อไว้ 3 แปลงเขาหลุดจองไป3แปลงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 แปลงสุดท้ายเหลือ B11 กับ B12 B13 ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะครับ B13 ที่มีกระท่อมนะครับ ตอนนี้ B ตัวนี้เป็นแปลงพรีเมียมอีกแปลงหนึ่งคือด้านข้างติดถนน ของอบตครับ ซึ่งถนนนี้ทะลุไปถึงถนนรังสิตนครนายกได้นะครับ แล้วด้านหน้าจะเป็นถนนนย3022 ซึ่งเป็นถนนลาดยาง ทะลุได้2ทางครับ ออกนครรังสิตนครนายกได้ประมาณ 2 กิโล แล้วก็ไปทางลำลูกกาประมาณ 16 กิโลนะครับ ตัวนี้พิเศษสุดๆคือ มีบ่อน้ำด้านหลังนะครับ สามารถใช้สอยได้ บ่อน้ำเป็นน้ำที่สะอาดมาก น้ำใสครับ สวยงามมากเลย น้ำของคลองนี้ดูน้ำครับ เขียวเลยอะสวยมาก เหมือนน้ำทะเลนะครับ วันนี้เรามา clearing ครับ clearing พื้นที่ เพิ่งลูกค้าไม่ได้ดูแลครับ เราได้มา clearing พื้นที่ ตัดหญ้าเพื่อให้เห็นหลักหมุดพื้นที่ที่ดินครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่หน้าแปลงครับ นี่ครับ หน้าแปลงของ คลอง15ครับ B11 กับ B12 นะครับ นี่ครับ หน้าแปลงของเรา อยู่ที่ B11 อยู่ที่ 34 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ 68 เมตร ส่วน B12 หน้ากว้างอยู่ที่ 23 เมตร ลึก 68 เมตรนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าติดถนนลาดยางครับนย3022 นะครับ แต่ที่เราสามารถ เข้าออกได้2ทางครับ เข้ามาทางถนนลำลูกกาก็ได้ เข้ามาทางถนนรังสิตนครนายกก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Landmark อีกแลนด์หนึ่งนะครับ ของที่ดินคลอง15นะครับ ด้านหน้าทางถนนนครรังสิตนครนายกอยู่เป็นร้านอาหาร มองเธอนะครับ แอนคาเฟ่ส่วน ห่างจากที่ดินเราไปนี่เป็นร้านอาหารดูคลองนะครับ ห่างประมาณ1 กิโลเมตรครับ ตรงนี้จะเป็นจุด landmark นะครับของคลอง15บรรยากาศดีมากครับ ท้ายแปลงเราก็เป็นบ่อน้ำธรรมชาติครับ สามารถใช้สอยได้ บรรยากาศเย็นสบายครับ เงียบสงบดีครับแถวนี้ สนใจทักมานะครับ อาร์ตครับ 089-158-4880 เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ